การแข่งขัน Dress to Impress EP ที่ 7 กลับมาแล้ว เรายังคงเฟ้นหาผู้ที่เก่งที่สุดอยู่เหมือนเดิม และรอบนี้ต้องแข่งกันในทีม ว.แหวน ใครแต่งตัวชนะรับไปเลย VIP และผ่านเข้าสู่รอบ winner ที่มีแต่ผู้ชนะเท่านั้นที่แข่งกันเพื่อชิงเงินรางวัลและตำแหน่งตัวแม่แห่ง Dress to Impress กรรมการของเราในวันนี้ได้แก่ ผู้ที่นัดและชอบมาสายตลอดเวลา พี่สวยมาสาย น้องรักที่เรียกเมื่อไหร่ก็มารันเลดี้โซรัน และเพื่อนซี้กับตำนาน พี่แจ๊ดกับพี่คิวทะเลาะกันเหรอคะ คิวสตาร์ดิวตูน ใครจะเป็นผู้ชนะไปดูกันได้เลย แต่ก่อนจะดูคลิปเนี่ย ขอคนละ1ไลค์ให้คลิปนี้หน่อยนะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หนูชื่อฟาร์มค่ะ ฟาร์มไอริสค่ะ เป็นคอนเซปต์ตัวละครหัวเขียว เป็นตัวละครชื่อดังจากอนิเมะค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อฟิวครับ มาคอนเซปต์แนวครูสลา
สวัสดีค่ะ ชื่ออ๋อมนะคะ วันนี้หนูมาในธีมที่ว่าผู้ดูแลผืนฟ้าแล้วก็ดวงดาวทั้งหมดค่ะ
สวัสดีฮะ ผมเจดโดหรือว่าเจสซี่ดีกว่าเนาะเป็นนามแฝงเนาะวันนี้ก็มาในธีมของสัตว์ในตำนานเนาะเป็นสัตว์ในตำนานแถวพวกยุโรปอะไรเงี้ยแต่คิดว่าหลายๆคนคงรู้จักอยู่แล้วแหละ
สวัสดีครับ ผมชื่อไตเติ้ลครับ มาในนิทานพื้นบ้านไทยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมูนี่นะคะ วันนี้มาในคอนเซปต์ประเพณีประจำจังหวัดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพายค่ะ มาในคอนเซปต์เป็นตัวละครจากหนังแล้วก็มีพลังค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไนท์นะคะ วันนี้ก็ในทีมวอลแหวนหนูก็จะมาในตำนานเกี่ยวกับโรงเรียนที่แบบยุค Gen Z ทุกคนต้องรู้จัก
สวัสดีค่ะ ชื่อคาคิวนะคะ หรือจะเรียกว่าคิวก็ได้ ก็สำหรับคอนเซปต์ในวันนี้นะคะ จะเป็นตัวละครกับชุดชุดหนึ่งค่ะ ที่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันวอลแหวนยังไงนะ แต่ว่าหนูจะ present ออกมาให้มันเป็นวอลแหวนที่ดีให้ได้ค่ะ
ชื่อปาเก๋าค่ะ วันนี้มาในคอนเซปต์นักรบค่ะ
และนี่ก็คือน้องๆที่แข่งขันกันในรอบนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่ ไปดูแฟชั่นโชว์กันได้เลย มา คนแรกอุ้ยอะไรอ่ะ
วันด้าเหรอ
โอ้
แหวนวอแหวนยังไง
มีหกเพิงโอ้ยรอดรอดรอดไอ้รอดรอดอ่ะรอดรอดรอด
แต่ในตำนานไงที่เขาบอก
เออ อันนี้เก่งอันนี้เก่งอันนี้รอดอันนี้รอดโอ้บินไปแล้วอ่ะ
บินหนีไปด้วย
เออ เฮ้ยใครอ่ะ ฉันคือจักรวาลผู้ควบคุมดวงดาวทั้งหมดจักรวาล เล่นวอลแหวนด้านหลังคำว่าวานเหรอ อ๋อจักรวาล เล่นไกลอยู่นะ แล้วก็
วอแหวนไกลมากนะ
แล้วก็ไป
วอแหวนแต่ลงอันนี้ลงท้ายด้วยวอแหวนละ
แล้วก็ไม่ค่อยเหมือนจักรวาลด้วยคือมีปีกด้วยเมื่อกี้เป็น fairy ไปแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะวรรณคดี นางยักษ์โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรอดรอดเหมือนนางยักษ์มากอีดอก
นางยักษ์ที่แบบจำแลงเป็นคนปะ
โอ้แล้วชุดคือแบบอีดอก
อะไรอ่ะ
ทำไมมันไม่มีนมยันยานนะ ถ้ามีนมยันยาน
<laughs> ทำไม่ได้
ห้อยเยอะๆอะ
ทำไม่ได้เฮ้ยอะไรอ่ะวันนี้ดาหัวขาดเดี๋ยวนะ
ตัวใครอ่ะ
รู้แล้วมาจากเรื่องหนึ่งอ่ะมันเป็นมีมอยู่ที่เขาเอาหัวหนูรัดไปทำอ่ะแต่ไม่เคยดูนะ
วันนี้ดาวว้าย
อ้าว เราเกิด
โอ้ยหัวขาดให้ด้วยอีดอก
ว้าย
ตายแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะวันเฉลิมอ๋อ
<laughs>
แบนบิ๊กซี่พี่
เออได้เออได้อยู่
แบล็คบิ๊กซี่เวอร์
อันนี้อะไรอ่ะเหมือนเทพอ่ะเหมือนแบบนักรบเทพอ่ะอันนี้วาคิรี่วาคิรี่
เออ
วาคิรี่
ดูออกเออ
ว้ายสวยมาก
แล้วเนี่ยว่าคิรี
เลิศ
วันนี้สวยมากปีกสวยมาก
โอ้ย ว้ายเก่งมากอันนี้สวยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
ได้
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไร
แอเรียลปะ
วันแรกที่ขึ้นฝั่งพร้อมเสียที่หายไป
อุ้ยนี่ใช่เลยแอเรียลเลยอ่ะแอเรียลมาก
แล้วต้องเวอร์ชันนี้ด้วยเหรอ
เยี่ยมมากเยี่ยม
live action
เขาอาจจะให้แบบ เป็นภาพจำ
โคตรเหมือนอ่ะ
ในยุคนี้ไงเธอ หนังมันเพิ่งมา
ฉันชอบมาก
ทำไมไม่เอาซีนโขดหิน
เฮ้ย Wonder Woman
อุ้ย Wonder Woman Wonder
Wonder Woman
วันเดอร์คารอนป้า
Woman
โอ้
เนี้ย
Wonder Woman โอ
เออเฮ้ยเหมื้อนเอาเรื่อง
แต่เสียงหนึ่งนะเขาต้องถือดาบไม่ใช่หรอหรือเขาเอานั่นเป็นแส้หรอไอ้นี่วันพันแมนไง ไอ้ผู้หญิงไงไอ้ที่มันชื่ออะไรนะ
อันนั้นคาซึมากิหรือเปล่านะ
ไอหัวเขียวอ่ะใช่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 
ใช่หัวเขียว
อ่า
แต่ถ้าถามเราเราจะเรียกว่าคิกซี่
คิกซี่ใช่
อย่าเยินเหยียดออกมาอีกแล้วเหรอ
เออ คิกซี่มาทุกเวอร์ชันเลยตอนนี้
ต่อไปนี่อะไรอ่ะ
อะไร
ฮะ
อ่ะ
อีเจร่วมประเพณีวิ่งควาย <laughs> วิ่งควายวิ่งแต่งเป็นควายขี่ควายขี่ควายขี่ควาย ขี่ควาย
ดูไหนควายไหนควาย
มึงอะควายตรงหน้ามึงนี่ไงไม่เห็นเหรออีดอก
ไอ้ควายนั่นนาย
อ๋อ
อย่าขี่อยู่
โอ้ยเก่งอันนี้เก่งอันนี้เก่งขี่ควายโอ้ยเก่งว่ะโอ้ยกลุ่มนี้โคตรเก่งเลย
อีดอก ใช่อันนี้ว้าวอันนี้ตีนี่ว้าว
เธอ อันนี้แข่งกันว้าวกลุ่มเนี้ยถามจริง
โอ
โอ้แข่งกัน้ว้าวจริง
เดี๋ยวเรามา recap กันดีกว่านะมานี่ก่อนเลยที่คนแรกตึ้ง
อ่า
วิหกเพิงนี
เรอ่
โอ
นกไฟของเรา
้
เดินมาตอนแรกฉันนึกว่าวันด้าแต่ไม่เป็นไรวอลแวตเหมือนกัน
แดงทั้งตัว
ใช่ฉัน
แต่จึ้ง
ก็คิดว่าวันด้าแต่ฉันคิดว่าเอ้ยจันวันด้ามันมีฟีนิกซ์เหรอวะไม่ใช่จีนเกมไม่ใช่เหรอวะ
มันไม่มีปีกไง
เร
เออ
ส่วนตัวก็ที่บ้านเลี้ยงนกอะค่ะคืออันนี้คือไม่ได้ลำเอียงเท่าไหร่หรอกค่ะห้า
อ่า ห้าเหรอรอด
เออโลด อีดอกที่บ้านเรียกนกฟีนิกซ์มั้งเนี่ยให้ห้าเนี่ย
<laughs>
ใช่ของบ้านเลี้ยงนกฟีนิกซ์นะคะ
โลดเกินอ่ะ
เป็นการแต่งที่เรียบแล้วก็ง่ายดีแล้วก็ออกมาแบบ
ใช
ชัดเลยว่าก็วิหกไงวิหกเพลิงแต่มันว้าวตรงที่บอกว่าคาดไม่ถึงว่าจะแต่งเป็นวิหกเพลิงอะวอลแหวนใครจะคิดถึงวิหกใช่ไหม
่ เพลิง เออ ถูก
อื ม
ซึ่งความสวยให้4แล้วกันนะคะถ้าว่าเหมือนฟีนิกซ์ไหมเหมือนพี่หกแพงไหมเหมือนแต่อยากให้เล่นสีมากกว่านี้หน่อย
ยังน้อยไปหน่อยใช่มันยังน้อยไปหน่อยเนาะรายละเอียด
ใช่คืออันนี้มันส้มมันส้มไปเลยแบบออกแดงส้มไปเลยแต่ว่ามันควรจะมีแบบไล่ๆนิดนึงตรงผมตรงอ c เซสซอรี่อะไรเงี้ยให้ไปดูแบบดูเป็นเพลิงมากกว่านี้
อันนี้ก็เห็นด้วยกับสวยแต่คิดว่าเนี่ยที่แต่งมาสวยแล้วแต่ว่ามันสุดได้มากกว่านี้ก็เอาไป4
มาที่คนต่อไปดีกว่า
ผู้คุมดวงดาวอะไร
ฉันคือจักรวาลผู้ควบคุมดวงดาวทั้งหมดแต่งเป็นจักรวาลนั่นแหละแต่ว่าสำหรับเราอ่ะ
อ๋อจักรวาลอ๋อผู้คุมอะไรผู้คุม
มันยังไม่ค่อยจักรวาลมีปีกด้วยเห็นปะหรือเขาจะมองเป็นนั่นเป็น fairy ธาตุพิษ
ดูเป็น fairy ธาตุมืด ใส่ชฎามาด้วยใส่จะอยู่ที่ไทยด้วยประจำสาขาไทย
<chuckles> มีชฎา
ยังอันนี้สำหรับฉันถ้าเป็นจักรวาลจริงสิ่งที่เราคิดมันจะไม่ม่วงขนาดนี้มันก็จะมีม่วงดำๆอมๆ
ใช่มันจะเป็นดำมันจะเป็นม่วงดำๆแล้วก็จะมี แสงดาวอ่ะ
หรือ texture ทั้งชุดเป็นสีจักรวาลหมดเลยจบ
พี่สวยให้3ค่ะอันนี้มันรู้สึกไม่สื่อถึงจักรวาลเลย
อันนี้คิดเหมือนสวยอีกแล้วว่าแบบมันยังไม่ว้าว
อืม
มันยังไม่แบบดูว่าเออเนี่ยฉันเป็นจักรวาลนะเพราะว่าธีมคุมมาเลยว่าเป็นสีม่วงแล้วแบบไหนจักรวาลไหนดาวอะไรเงี้ยเอาไปสาด
หรือถ้าจะมาจักรวาลจริงจะเล่นมุกจักรวาลเป็นแบบว่า Hello the Universe มาเป็นนางงามที่แบบเป็นแม่แอนก็ได้
อ่าเออเป็นแม่แอนก็ได้ยืน
เออนั่นแหละเอออันนั้นน่ะสร้างสรรค์ให้คะแนนความสร้างสรรค์
โพสต์มา เอา
จริง
ได้เออ
มีมอย่างนั้นมาเลยเป็นแค่ว่า
อันนั้น create เลยใช่
เออจักรวาลนี้คือกูเอ้
อืม
คือเธอ
ยคือฉันอ๋อ
มาแว็บแรกสิ่งที่คิดคือ Grim Reaper แต่ก็งง
อ่า
นึกว่าเป็นคนเก็บเกี่ยววิญญาณแต่มันม่วงเหลือเกินจักรวาลขึ้นมามันรู้สึกแบบจักรวาลมันไม่ได้ม่วงขนาดนี้คิดเหมือนทุกคนหักไม่เยอะ 2
อืม โอเคหักไม่เยอะเลย
โอ้โห เออนางพัทุรศรี่
นี นางในวรรณคดีนางยักษ์ก็เลิศนะแบบ
เออ เลิศนะ ได้ makeup ได้อะไรได้
เก่งอ่ะ ชุดได้ด้วยชุดคือแบบเหมือนในหนังสือภาษาไทยตอนเด็กอ่ะ
อืม ในหนังสือใช่ใช่มันส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
มันไม่มีนมยานยานเหรอเธอฉันอยากรู้แค่เนี้ย
ไม่สามารถทำนมใหญ่ได้ไม่สามารถทำนมใหญ่ได้เกมนี้
ในนี้มันไม่มีนมยานเหรอ อุ้ยจะได้อ่ะอุ้ยทำ
อืม
นมใหญ่ๆได้เหมือนในหน้าปกวรรณคดีที่แบบนมยักษ์นมยันยานแต่เธอจะอยากได้แบบนั้นอ่ะ
ไม่ได้
เลิศ
มันไม่ได้
<laughs> มันต้องหาอะไรมาทำให้มันได้สิ เออเอาไปสี่หักค่านมไม่ยาน
ถ้ามีคือพี่ให้ 20 เต็มที่
สี่ห้าสมยาน
<chuckles>
แต่เอาตรงว่าชุดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าชุดเขามีการซ้อนซ้อนให้มันแบบมีหลาย layer ทะลุกันมาให้เป็นดูเป็นแบบเป็น
อืม
curve นี้ก็เลิศหนา
แต่ก่อนชอบดูสังทองฉบับการ์ตูนเออเขามีนางยักษ์ไปเลี้ยงพอรู้เป็นยักษ์ตกใจไปชุบทองแล้วหนีเลย
เออ
จำหน้าแม่นางได้แล้วก็แบบ
เออ
อ่า
ประมาณนี้สี่
อ่า
เออ
เออแต่แปลกเนาะยักษ์ทุกเรื่องหน้าตาแบบนี้หมดเลย
เออ
จริง
<laughs> เหมือนกันหมดเลย
ให้สี่แล้วกันค่ะความจื้อความแบบความผมความชุด
อ่ะคนต่อไปนี่วนิดาหัวขาดเมื่อกี้ไป search Google อ่ะเขาบอกว่ามาจากเรื่องเพื่อนเฮียนโรงเรียนหลอน
อ๋อเหรอเพื่อนที่โรงเรียนหลอนเห
ที่หลอนไหมฮะ
อ่าใช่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 
รอ อ๋อที่หัวขาด
เหมือนชุดนักเรียนที่เอามาทำแล้วก็นี่เล่นหัวขาดให้ดูด้วยนี่อย่างนี้
เออ
เออ
ความชุดหรืออะไรอย่างงี้รู้สึกว่ามันยังได้อยู่มันเขาพยายามแต่งเป็นเหมือนชุดนักเรียนในหนัง
นักเรียนอืม
ในเรื่องหรือเปล่า
ใช่ใช่
อืมแต่ชอบรองเท้า5
ฮะ
ชอบรองเท้าห้าเลย
ใช่
เลิศว่ะ
<laughs> เลิศค่ะชอบมากกรรมการคนนี้ ดิฉันชอบค่ะพี่สวยให้สี่เหมือนกันค่ะก็ไม่เหมือนเนาะเพราะว่าเราให้ห้าพี่ให้สี่นะด้วยความที่แบบว่าอาอย่างตรงคอนเซปต์วนิดานู่นนี่นั่นวนิดาหัวขาดแล้วทำออกมาได้
อืม เออ
present ได้จึ้ง
ไม่เคยดูแต่ว่าเมื่อกี้กูเกิลมาแล้วเพราะฉะนั้นจะให้อารมณ์เอยจะให้คะแนนตามอารมณ์บวกลบกับแรงลมแป๊บหนึ่ง
อ่าได้อ่ะ
ให้สามโอเคได้ละให้
โอเค
เลิศ <laughs> แรงลมเบาจัง
สามเออ
ลมเบามากเลยอ่ะคนต่อไปคนต่อไปนี่
อืมวันเฉลิม
วันเฉลิมพี่น้อง
<chuckles>
ฟ้ารักพ่อมากอ่ะอ๋อ
เออ อะไรกันนะก็เลยให้4เพราะสวยชอบน่าจะเป็นชุด
อืม
MV ของอันนะ
ฟาราพ่อใช่เอมีแรกเลยชุดแรกใช
ฟารักพ่ออันแรกอะที่เป็นชุดนักศึกษาใช่
อยากจะบอกว่าเกือบแล้วเกือบจะให้5แล้วถ้ามาเป็นชุดแอร์นี่จะให้5เลยให้4ค่ะ
ตามพี่ๆ copy paste 4
อ้าวเฮ้ยทำไมทำเงี้ย
อ่ะ
เออ
โอ้คุณมาเป็นกรรมการภาษาอะไรเนี่ยตัดสินด้วยอารมณ์เนี่ยฮะ
เราคิดเดียวกันค่ะเรามาด้วยกัน
หนูใช้อารมณ์เสมอค่ะ
อ่ะคนต่อไปนี่วาคิร
โรดคิรี
<laughs>
ี
ไม่รอดตัวนี้
สว
โอ
รอด
ย้
รสอ่ะอันนี้รสมากเลยอ่ะ
เนี่ยทำไมวันเดอร์วูแมนไม่ถือดาบอันนี้มา
โอ้โฮเคยเล่นเกมอะไรที่มันเกี่ยวกับ Valkyrie อย่างงี้พอดีแล้วมันแบบนี้เลยอะมัน
ใช่ไหม
อืมมันวาคิรีเลยอ่ะใช่ไว
เป็นแนวไว
เล่นใน
กิ้งอ่ะ
อะ
PS1
อืม
จริงพูดพีมัน
รันเล่น PS ไหน
หน้าไม่เหลี่ยมนมไม่เหลี่ยม
มันไม่ตอบคิวด้วยเห็นไหม
น่ะ
อะไรนะพี่
<chuckles>
แม่งเมินว่ะเออช่างมันเถอะไม่มีอะไรหรอกเออไปไป
ไม่ได้เมิ น
อ่ะ in game ค่ะ in game กรรมการไป
โอ๊ย OC คุยกันหน่อยพี่มา
ไม่
<laughs>
เดี๋ยวให้คะแนน
ให้ 5ให้ 5
อ่ะกูแจ้งนะแจ้ง OC กันในนี้น่ะ
<laughs>
อย่าแจ้งอย่าแจ้งให้5ครับ
พี่สวยให้5เหมือนกันค่ะเป็นนักรบ Valkyrie จริงๆอ่ะเพราะว่าชุดก็เป็นนักรบมีปีกออกมาอีกยิ่งชัดเลยว่าเป็นวาคิรี
ใช่ เพิ่งเห็นว่าเขาเอาเป็นวาคิรีที่เป็นแบบว่าเป็นเอวด้วยนะเห็นปะ
ลืมอ่ะอะไรอีดอก ใช่ใช่ใช่หูเอว
เออหูเอวอ่า
คือออกมารู้เลยเป็น Valkyrie ให้5เลยอะ
เฮ้ย
ไม่ใช่อะไรคือแบบด้วยองค์ประกอบทุกอย่างออกมา
สวยแล้วมันสวยด้วยจึ้งด้วยอืม
เออ
คือแบบวีแรกดูเรารู้ว่าใช่เลยมันเข้าธีมทุกอย่างก็ให้5เลยค่ะ
และคือคิวเป็นคนที่ชอบอะไรแนวแบบนี้อยู่แล้ว
อ่
ใช่
อ่า
า
เออ
อ่ะคนต่อไปคนต่อไปนี่
รถกูแอเรียลเลยอ่ะรอบแรกอ่ะกูใช่ <chuckles> กูใช่อ่ะอีดอกหน้ายังเหมือนอ่ะหน้ายังแต่งหน้ายังเหมือนอ่ะ
<laughs> แล้วคืออะไรดูปะแล้วคือตอนกูออกมากูรู้แล้วว่าแอเรียแต่กูงงว่ามันมาแหวนยังไง
เออยังไงใช่
เออใช่งงเหมือนกันว่าแหวนยังไง
<laughs>
มันอะไรนะ
วันแรกที่ขึ้นฝั่งพร้อมสิ่งที่หายไป
<laughs> คือน้องฉลาดอ่ะคิดคอนเซปต์อ่ะ
สร้างสรรค์นะอันนี้สร้างสรรค์นะ
ฉลาดน้องเขาเอานี้มาเพราะว่าอาจจะเพราะว่าแอเรียลเวอร์ชันคนเนี่ยมันเพิ่งจะฉายในแบบไม่กี่ป
ถีูก
เขาก็เล่าแบบนี้มาเขาไม่เอาหัวแดงเพราะมันเก่าไปแล้ว
ถูกแต่ถามว่าน้อง
มันเอา
เออ
แต่ออกมาได้ภาพคือชัดเลยอ่ะ
ชัดมากชัดแบบ
คะแนนความ DEI เต็ม10
โอ้อันนี้คือแบบ
โอ้
เออ
create ให้เลยแหละอะไรเงี้ย create ฉ่ำ
เออพี่สวยให้5ค่ะเดินออกมาคือรู้เลยว่าแอเรียลแล้ว
อืม เออ
ชอบคอนเซปต์ที่คิดมาอีก
เออเนาะ
วันแรกที่ฉันขึ้นฝั่งแล้วเสียงที่หายไปแล้ว
เอออันนี้เฮีย
โยงกับแอเรียลอีก เออ
มองจุดเด่นเขาคือที่คาดหัวเพราะว่าใน Live Action รันก็ขัดใจที่คาดหัวข้างบน
<laughs>
ขัดใจมาก
เออ
ให้ห้า
เออ
โทษฐานถ้าไม่ขัดใจเท่า Live Action
โอเค
<laughs> เก็บรายละเอียดดีอ่ะแล้วแบบ
จริง
ชอบการเอาตัวอักษรมาผันเป็นแบบวันแรกไม่ใช่แค่แบบไม่มันต้องเป็นชื่อตัวอะไรก็มันเป็นแบบเล่นอย่างนี้ก็ได้เก่งนะอืม
เออ อันนี้ อันนี้ชุดก็เอามาซ้อนปะไม่ใช่ชุดเดียวกันนี่ใช่ปะ
ซ้อนซ้อนสองชุด
อ๋อให้เป็นเออเออ
ใช่เออ
คืออยากจะบอกว่าเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบให้10คะแนนแล้วเสียอย่างเดียวคือ
โอ้โห
เออ
เกือบให้10คะแนนแล้วเสียอย่างเดียวคือไม่มาแบบโขดหินทำไมไม่เอาวันแรกที่ฉันแอบดูผู้ชายที่โขดหิน <laughs>
ยกก้อนหินมา ยกก้อนหินแม่เหรอ
เออยกโขดหินมาเพราะฉะนั้นตัดออกไปค่ะไม่ได้ให้10หลักให้5แทน
โอ้โหเราเต็งมงอีกคนนึงแล้ว
ความสร้างสรรค์ไง
สร้างสรรค์ใช่ใช่อันนี้เก่งอันนี้เก่งสร้างสรรค์เยอะมากอ่ะคนต่อไปนี่ Wonder Woman ฟุการอน
ฟุการอนจริงนะแคลริตี้อ่ะอีดอกไฮไลท์ฉ่ำ
วันเดอร์การอน
อยากจะบอกว่าถ้าบอกว่าเป็นฟุกการอนพี่ก็เชื่อเหมือนยันหุ่น
ใช่ใช่ผอมๆอย่างเงี้ยเนาะเออเหมือนมาก
ผิวก็ใช่อ่ะ
มันไม่มีอะไรที่มันเหมือนแส้เหรอแจ๊ด
ไม่มีแต่จริงๆต่อให้ไม่มีแส้เอาดาบมาดีกว่า
วาคิรี่
ใช่
เอาดาบมาถ้าอย่างนั้นเออหักนิดนึงหักค่าพ็อปเอา4แล้วกันพี่ให้4หักค่าพ็อปนิดนึงแอดเป็นไปได้ไหมว่าเขาหันไปเจออีวาคิรี่พอดีว่าอ๋อเดี๋ยวมันเหมือนกันเกินไปเลยเปลี่ยน
เป็นไปได้เป็นไปได้
ต้องสู้สิ มันจะไปหยิบดาบฉันได้ไง
แต่พอเข้าใจนะว่าเอาอันนี้เพราะอะไรเพราะว่าอยากให้ได้มีความเป็นแส้เป็นแบบแส้เห็นปะวงบานอะแต่ว่ามันก็ไม่ดูเป็นแส้เอาเป็นดาบดีกว่า
ก็ไม่เหมือนขนาดนั้น
เอาเป็นดาบดีกว่า
ที่สวยให้4ค่ะนี่ไม่ชอบผมอ่ะมันดูเวอร์เกิน
ไม่ใช่ Wonder Woman ใช่มันต้องแค่ลอนๆพอ
ลอนเบาๆผมแบบตรงๆนิดนึงแล้วก็มีหน้าผากตรงหน้าผากอ่ะเป็นอะไรนะอีที่คาดผม
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละแล้วก็ตรงดาบด้วยนะคะ
โอเค
แล้วถ้า present อ่ะอุ้ยกูหักเยอะมากเลยกูหักดาวเดียวเองเหรอกูให้3แทนได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
ไม่แล้วทีเนี้ยถ้า present อ่ะ
ไม่ดูเป็นนักรบเลยใช่ไม่ดูเป็นนักรบเลย
ดูแบบอุ้ยอย่างเงี้ย
สรุปก็สรุปให้3โอเค
เขาน่าจะเห็นบ้านข้างๆเขาใช้ดาบไปแล้วเขาเลยเปลี่ยน
<chuckles> ปลาข้างบ้าน
เขียนเสียดายที่เขาไม่ใช้ดาบเราอาจจะอ้างได้อยู่แบบประมาณว่ามันจะมีดาบแส้อะในเกมมันมีอาวุธชื่อดาบแส้เหมือนกันไงมันเอามาเนียนได้นิดนึงหักไม่เยอะ3
อ่ะคนต่อไปนี่วันพันแมน
นางคอนเซ็ปต์มาเลยเหรอวันพันแมนใช่ปะ
ไม่น่าใช่แต่วันพันแมนแน่นอน100%ใช่
แล้วทำไมไม่แต่งเป็นวันพันแมนไปเลย
หัวเราร้อนมาเลยใช่ไหม
นั่นน่ะสิหัวโล้นมาเลยก็
ก็กระเทยอยากผมยาวอ่ะ
ใส่วิกเหรอ
แต่ผมยาวอ่ะอยากเป็นคิกซี่อ่ะ
มันถือว่าเป็นวันพันแมนเวอร์ชันผมยาวมีอะไรบ้าง
แต่ชุดได้แล้วผ้าคลุมมีด้วยนะในเกมอ่ะเป็นวันพันแมนได้เลย แล้วไอ้ตัวนี้มันถืออะไรวะเธอมันถือแบบหอกคืออะไร
มีอะไรถือเหรอมันใช้พลัง
มันใช้พลังมือเปล่าใช่ไหม
อ้าวเราถือมาทำไมวะ
ไม่รู้
ชอบนะที่เขาแบบว่าทำให้แบบลอยๆได้ด้วยการใช้ขึ้นทางขึ้นขี่
นี่
ตัวละครนี้มันเป็นพายุมันลอยได้ไงลอยได้ไง
เ
ให้เลยให้4
ให้3ถ้าแต่งมันเป็นวันพันแมนพี่จะให้5เลย
ก็จริงมันง่ายๆเลยนะวันพันแมนมา
จริง
ไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ยรู้แหละว่าอยากผมยาวก็แต่งมาสิวันพันแมนเวอร์ชันผมยาว
ใส่วิกยืมวิกมาก็ได้ก็ฉ่ำดีนะ
นี่สวยให้4ค่ะแต่งเหมือน
อ่ะคนต่อไปนี่วิ่งควาย
วิ่งควาย
เอ้ยทำท่าขี่ควายด้วยดูเอาขี่ควาย
นี่กับกบเหรอ
เออ
ต้องดูตอนหันข้างอ่ะ
ขี่แมงกุจีหรือเปล่า
ดูดิดูควายอยู่นะมันก็ขี่ควายอยู่นะ
สร้างสรรค์นะคนนี้เอาดีๆ
เออเขา
แจ๊ตายแล้วมั้งขำเกิน
create อ่ะเขาแบบเขา create เขาตั้งสรรค์เออ
เข้าใจเขา create พี่สวยให้4ละกันเพราะว่าถามว่าชอบไหมชอบแต่ด้วยความที่ว่าพี่สวยดูควายไม่ออก แต่พี่รู้แหละว่าสิ่งที่หนูน้องตั้งใจอะคือพยายามแบบให้ present ว่าขี่ควายอยู่
ขี่ควายเออ
ใช่แต่พี่ไม่มองเป็นควายพี่มองเป็นแมงขี้ควายอะหนูแมงกุจีอะลูก
ขี่ควาย
ชอบคอนเซปต์เขานะในการที่เป็นขี่กระบือขี่ควายมาแต่ว่าเหมือนเหลาเขาออกไปอ่ะ
อืม
เหลือสี่แล้วกันนะ
คือเข้าใจว่ามันอาจจะใช้เข่าลงมาไม่ได้หรืออะไรไม่ได้แต่ว่าอาจจะยากเกินโจทย์ไปแต่ว่าพอทำเงี้ยก็เข้าใจว่าเก่งเป็นการ create เป็นการอะไรได้อยู่โอเค
เออ ใช่ create ดี
พี่อยากจะบอกว่าถ้าออกมาแล้วแบบถ้าสมมติว่าเป็นมอม้าอะไรอย่างเงี้ยออกมาแล้วบอกแมงกิ้งขี้พี่จะฆ่าเลย
<laughs> ใช่
มันเหมือนจริงนะมันเหมือนน่ะ
ใช่
มันเหมือนอะ
ตอนนั่งอะเหมือนมากเหมือนมากเลย
แต่พี่ชอบ ใช่ แต่พี่ชอบความสร้างสรรค์ของเรามากเลยอะก็
มันไม่เหมือนขี่แม่ ถูก
ให้4แต่ว่าถ้าเป็นแมงกิ้งขี้พี่ให้5
เนี่ยแม่ถูก
<laughs>
คือชอบนะโอ
ใช่เลย
พี่ดอ้ อันนี้เก่งว่ะและรอบนี้มีผู้ที่ได้คะแนนเท่ากันถึง2คนวาคิรีกับวันแรกที่ขึ้นฝั่งและกรรมการของเราได้ตัดสินเป็นเสียงเดียวกันว่าวันแรกที่ขึ้นฝั่งเป็นผู้ชนะและน้องก็ขอเป็น makeup custom นั่นเองนะคะใครที่อยากร่วมสนุกแบบนี้แล้วก็อย่าลืมเข้า Discord กันมานะ